สวัสดีค่ะ ก็จะฝากถึงน้องสุชาตินะคะ คนที่พูดแคปเจอร์อะค่ะ หรือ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 เรียกน้องเขาว่าน้องหมีดำนะคะ ก็วันนี้จะมาพูดบอกว่าน้องคนที่พูดคนเนี้ยหยิ่งมากเลยค่ะ ก็คือทักแชทไปคือว่าจะต้องการถามสอบสอบถามสินค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือน้องเขาบอกว่า ก็น้องเขาอะแบบไม่ตอบอะเนาะเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยน้องหยิ่งแน่เลยก็มาด่าไปบอกว่าอีเด็กแก่นแตดดังแล้วหยิ่งอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะทีนี้น้องบอกว่าจ้ารู้ว่าหยิ่งแล้วจะทักมาทำไมใช่ไหมคะ ก็คือเจมก็แบบคือเจมก็มาโหเหมือนกันใช่ไหมก็คือแบบแบบเออเป็นคนดังทำตัวงี้น่าเกลียดเหมือนกันเนาะก็คนดังอยาก วี เอส กับคนปกติไหมล่ะคะอืมอยู่แค่มสามมาทำตัวให้ดีๆหน่อยนะคะ หน้าตาก็อย่างมนุษย์ต่างดาวเนาะหน้าเหมือนเต่าตะหนุหลังบ้าน หน้าก็ไม่ได้เลี้ยวไม่ได้วีเชฟอะไรเลย ก็คือว่าเอาง่ายๆนะคะ หยิบปืนอะยิงหัวเลยดีกว่าตายแล้วเกิดใหม่ง่ายๆเนาะไม่ต้องคิดมากอืมส่วน Facebook เจมนะคะ สามารถติดตามได้ที่เฟซน้องเจมเกือบล้านนะคะ แอดมาได้ทักมาได้ เจมไม่ยิงด้วย เออเนาะคือง่ายๆอ่ะคือ friendly อ่ะ จริงๆนิสัยด้วยก็คือในรูปอาจจะแบบแต่งรูปดูสวยไปปะเออใช่สวยมากแก ก็ติดตามมาได้นะคะ Facebook น้องเจม น้องเจมเกือบล้าน แอดมารับหมด ติดตามมา ใครทักมา เจมก็ตอบหมดไม่ยิงเหมือนคนอื่นนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ